สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ผมวันนี้เรามาเล่นเกม อะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่น skin หุ่นยนต์นะ เอ่มไอเกมที่ผมอัดลงเสียงไปที่มันต่อสู้กันสีแดงสีฟ้านะฮะ เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี สองเผลอลบไปนะครับ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเริ่มเกมเลย อันดับแรกก่อนเรื่องอาวุธนะฮะ หุ่นยนต์ผมจะให้เป็น เป็นดาบและเซเบอร์สีแดงหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ดาบสีแดงหนึ่งครับผม ตามด้วยอาวุธปืนแล้วก็จะมาดูกันว่าวันนี้หุ่นยนต์ของเราจะโหดและเก่งกาจขนาดไหนนะฮะ ผมจะเล่นสี่ตานะฮะ แล้วก็จบคลิปเลย โอเคไหมครับผม เพราะว่าเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค เลือกของเสร็จแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็กดเลือกโหมดนะฮะ เออเอ่มเอาโหมดสุ่มแล้วกัน มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ลืมเปลี่ยนของตัวเองแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมเปลี่ยนของตัวเองเฉยเลย ต้องของโหดๆหน่อย นี่แล้วกันนะคะ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยครับ เอ่อ มาเด้ เอาเด้ มาเด้ มาเด้ หาเรื่องเหรอ มาเด้ครับ มาเด้ครับ มาเด้ โอ้ย ล้ม ผม ผมไม่ค่อยชอบเวลาล้มเท่าไหร่ มัน มันโดนตีฟรีๆเลยครับ เอา เอามาเด้ มาเด้ครับ เอาเลย มาเด้ โอ้โห ปล่อย skill จะตายแล้วเนี่ย เออ ต้องใช้ skill ต้องใช้ skill อืม ตายครับ อืมวันนี้พวกนี้ของโหดจัดอ่ะ อือดาบมันน่าบังคับยากนะ แต่เขาเล่นได้เฉยเลย ไม่รู้ทำไมนะ เอาละมาเลย มาเลย ตัวยิงตัวนี้โคตรกากอะมาดิครับจังหวะนี้นะ ต่อยกันอย่างไม่จะต่อยเลยครับ ฟาดฟัน แล้วก็ยิงใส่กันอย่างดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ ระเบิดตูมไปดิฮะไม่ได้กินหรอกไอ้น้อง พี่โหดกว่าน้องเยอะ แต่ว่าใส่ไปอีกครับ เราจะได้รอดจากตรงนี้ มาเลยพวกเอาเลยเลย ใส่มันใส่มันเลยพวกเอาเลย โอเคอันนะอืออือใส่กันอย่างดุดันไม่เกรงใจใครดุเดือดมากครับ โอ้โห ตายครับ ตายฮะ ตาแรกนะฮะ ใกล้จบแล้วนะฮะ ดูที่เวลาตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่ฮะ บุ่มนี่ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเกมนี้คืออะไรนะคะอ่าำคลิปอยู่นะกัน โอเคครับ ทำคลิปอยู่ อ่าครับผม นี่ชื่อเกมเลยนะฮะ ชื่อเกม เกมเนี่ย เกมนี้ครับผม พิมพ์ได้นะ เอ๋ มาด่านต่อไปครับดูซิจะเจอกับใครมาเด้เอาดาวกระจายเหรอ ดาวกระจายบอกเลยว่าโคตรกากครับผมเคย แอบเล่นดาวกระจายแบบ challenge อยู่อือ ซึ่งวันนี้ก็มาทำ challenge หุ่นยนต์นะ เออผม เอาอีกแค่ตาเดียวดีกว่านะ เพราะเหมือนเวลาที่จะออกไป ซื้อของแม่เริ่มน้อยแล้วครับ โอเคนะ อ้าวเผลอๆมาแป๊บเดียวตายทั้งนั้น ครับ อะไรทำคลิปนะกันโถ่เอ้ยทำเปิดจังหวะทำคลิป อ่าครับผมมาเลย โอเคนะฮะเราจะได้ต่อสู้กันไปณ ณบันณบรรพบุรุษ ของหุ่นยนต์นะฮะ ซึ่ง ไอ้พวกนี้มันก็โหดครับมันใส่ มันมัน อะ หุ่นยนต์กากมากนะฮะอย่าแนะนำให้ซื้อนะแนะนำให้ซื้อเดอะแฟตนะมันวิ่งไวแล้วก็ไอ้จอมเวรนั่นน่ะ จอมเวรอะไรวะไม่รู้อะ อะไรครับโอ้ยจะตกน้ำ โอ้ยกำลังจะใช้วิธีโกงอยู่เลย โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไหวไหมไหวกันหมดแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอาวุธของผมดีกว่านะ อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงครับ เอิ่ม ดีไงโกงโคตรโคตร มาครับ เอาเลยมาสิ ไอ้ ดาบมันเนี่ยโคตรโกงเลยฮะแนะนำซื้อนะฮะแล้วก็ไอ้ปืนลมนะฮะ เพราะดาบมันมันฟันไวแล้วก็แรงไง แต่ประเด็นคือหุ่นยนต์ตัวเล็กมันฟันยากนะเออมันก็เลยตายง่าย ตายได้ตายได้ อ้าวอ้าวไอ้เล็กไอ้เล็กมันเหวี่ยงใหญ่ได้ไงวะ เอาเลยครับมาเลยจังหวะนี้ โอ้สองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่งอือบอกแล้วโกง โกงจัดจัดมาดิมาดิมาดิครับมาดิ มาดิ มาดิเอาดิ เอ้ พวกนี้ไม่โหดเท่าไหร่นะ โอเคเอาเลยมาดิ อยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่ ผมว่าถอยดีกว่าไหมอืมรู้สึกว่าเลือด ไม่ทันจะพูดเลยอ่ะ เล่นต่อนะฮะ อันนี้ตาที่สามแล้วนะตาสุดท้ายอีกตาหนึ่งนะฮะ คลิปอาจจะไม่นานเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่ามัน เออไม่ค่อยมันเท่าไหร่หรอก นะอาตามตัวไม่ค่อยมัน เพราะมันก็เกมนี้ก็เล่นเพลินๆนะฮะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปโหลดเกมอะไรที่ผมทำคลิปเสียงสีแดงปะทะสีฟ้า เมื่อที่แล้วไปก่อนนะฮะ เออ โอเค ตาสุดท้ายนะฮะ คลิปใกล้จบแล้วล่ะ มาเด้เอาเลยครับ จังหวะนี้ สู้กันอย่างดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ เออ ซึ่งก็ มันก็ไม่โหดนะ ไอ้พวกนี้ไม่โหดเลยเอาตามตรงไม่โหดทำไมวะ โหดดิ เซเบอร์ทั้งนั้นแต่ไม่โหดเท่าไหร่อะ ไม่ได้หรอกครับเพราะซามูไรมันเทพอย่างแล้วไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าพวกมันใช่ไหม เออแหละเดี๋ยวเดี๋ยว จังหวะนี้ฮะสู้กันอย่างดุดันไม่เกรงใจใครเลย เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโหเจอตัวอีกแล้วนะอ่ะอืม มาเด้ มาเด้ครับ มาเด้ โอ้เพื่อนแย่งแย่ง แย่งตลอดเลย มาดิมาดิครับ เอาเด้ พี่พี่ทุก ทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะจะได้ จะเริ่มเติบโตไปได้ง่ายอ่ะ งั้นขอปิดเสียงเลยแล้วกัน <coughs> เจ็บคอขอไปกินน้ำก่อนครับ มาละ โอ้ โหเป็นกรรมเป็นกรรมเหลือแค่สองคนจะเป็นรอดเหรอ มาดิ เอาล่ะสำหรับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อ่ะทุกคน ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ เอิ่ม ดูชื่อคลิปดูชื่อเกมได้เลยเออเดี๋ยวผม เอิ่มไม่ใช่ดิไม่ใช่ ดูชื่อเกมได้เลยนะถ้าใครสนใจ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อน ไป